มีป้าย คิว ซี Part มาให้ด้วยนะครับ แต่เขาหักเขางอ ระบบไฟก็เสีย ฐานก็ง่อยมากเลยนะครับ มาดูหุ่นจากค่ายน้องใหม่กันนะครับ กับค่าย Hotgeneral กับ Oda Nobunaga นะครับ หน้ากล่องน้ำตาลนะครับ จะมีการบอกรหัสของหุ่นตัวนี้ก็คือ เอ็ม เจ แซด ศูนย์ หนึ่ง กับซีรีส์ของหุ่นตัวนี้นะครับ และด้านข้างของกล่องก็จะมีชื่อค่ายแปะอยู่นะครับ กับค่ายน้องใหม่ Hotgeneral เดี๋ยวเราไป Unbox กันดูนะครับ Art Box ของกล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวหุ่นพร้อมท่าโพสต่างๆ ตัวกล่องทำออกมาสวยงามนะครับ ออกแบบมาดูดีเลย ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ถาดด้วยกัน ถาดตัวหุ่นที่มีดาบ ถาดที่เก็บพวกปีก แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ และถาดสุดท้ายก็คือฐานของตัวหุ่น ที่สำคัญเนี่ยคู่มือก็เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ แนะนำให้ดูก่อนเล่น แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็บอกไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เราต้องมาลองจับขยับเล่นเองกันดูอีกทีนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกแบบทุกจุดเลย เราไปดูของที่เขาให้มากันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง หุ่นมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตร วัดจากเท้าถึงปลายหัว และน้ำหนักที่ สามร้อยสามสิบ กรัม และถ้าเราติดปีกเข้าไปด้วยเนี่ย จะหนักอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ กรัม จุดขยับส่วนหัวการหันเนี่ย อาจจะติดคล้ายๆที่ปกเสื้อที่ยกขึ้นมานะครับ เวลาหันซ้ายหันขวา อาจจะติดนิดนึง การก้มหัวทำได้ปกติ แต่เวลาเงยหน้าเนี่ย มันจะไปติดคล้ายๆผมด้านหลังหัว ทำให้หุ่นตัวนี้เนี่ยเงยหน้าได้ไม่มากส่วนการเปิดไฟในส่วนหัว เขาก็จะมีแม่เหล็กมาให้ แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวของผมเนี่ยระบบไฟมันเสีย เลยไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับว่ามันเป็นยังไง และตัวของผมส่วนหัวก็หักและงอด้วยนะครับ ตอนแกะออกมาเนี่ยปักคาพลาสติกที่แพ็คมาในกล่องเลย การเอาระบบไฟส่วนหัวออกทำค่อนข้างยากเลยนะครับ เราจะต้องแกะหน้าผาก แกะผมออก แกะปาก ตรงปากเนี่ยผมแนะนำให้ระวังนิดนึงนะครับตรงส่วนตาที่เป็นชิ้นสีแดงเล็กๆเนี่ย มันหลุดง่ายมาก ระวังหล่นหายนะครับ ตอนแกะออกมา แล้วหาอะไรมางัดระหว่างตรงกลางหัวนะครับ เพื่อที่จะเปิดและนำระบบไฟออกมา ตรงหน้าผากเขามีชิ้นมาให้เปลี่ยนสองแบบนะครับ อีกแบบก็จะเป็นคล้ายๆพัด และการแกะเปลี่ยนก็ง่ายมาก ไม่แน่นจนเกินไปด้วย สามารถถอดและเปลี่ยนได้ง่ายเลย และที่สำคัญนะครับ ตามสไตล์งานจีน พวกปลายๆเนี่ยแหลมคมมากเลยนะครับระวังกันไว้ด้วย ไหล่สามารถยกขึ้นได้สูงไม่มีติดอะไร และตรงใต้ไหล่ก็สามารถยกขึ้นได้นะครับ จุดขยับตรงแขนนะครับ จะไม่สามารถดึงออกมาได้ มาถึงเนี่ยเราก็สามารถดันไปด้านหน้า ดันไปด้านหลังได้เลย และแขนก็ยังสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศารอบเลยนะครับ ต้นแขนก็ยังสามารถหมุนได้ ข้อศอกพับได้ ไม่มีลูกเล่นหรือ detail อะไรให้เราเห็น แล้วหุ่นตัวนี้ก็สามารถหมุนข้อมือได้นะครับ ตัวมือก็ยังขยับได้ทั่วไป หน้าอกของหุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นแม่เหล็ก แต่แม่เหล็กเนี่ยแรงดูดเขาต่ำมากเลยนะครับ เกาะไม่ค่อยจะอยู่ แถมเวลาจัดท่าหรือทำอะไรเนี่ยก็จะหลุดตลอดเวลา มันไม่ได้ดูดแน่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอออกไปก่อน การหมุนช่วงลำตัวนะครับ มันจะเป็นสองจังหวะก็คือช่วงหน้าอกกับช่วงเอว เวลาขยับก็ไหลลื่นดี เอียงซ้าย เอียงขวาเนี่ยขยับได้นิดเดียวนะครับ แต่อันนี้ผมว่ามันน่าจะขยับได้อีกนิดนึง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันขยับได้ไหมนะครับ แต่ตัวของผมเนี่ยมันได้เท่านี้ การก้มตัวของหุ่นตัวนี้เนี่ยจะทำออกมาแปลกๆหน่อยนะครับ คือถ้าก้มจังหวะแรกเนี่ยมันจะได้ไม่เยอะ แต่จังหวะที่สองเนี่ยเราต้องมาดูด้านหลังข้างใต้ครับ มันจะมีจุดที่ทำให้หุ่นเนี่ยสามารถก้มได้มากขึ้น ตรงนี้ผมว่ามันดูแปลกมาก หรือเขาต้องการลด mechanic ในตัวหุ่นหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ กระโปรงด้านซ้ายและขวา อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ เพราะมันสามารถยกและเปิดออกไปด้านหลังได้ ทำให้เราสามารถยกขาได้มากขึ้น เป็นการเพิ่มจุดขยับให้ขาได้ดีมาก กระโปรงหลังเนี่ยเป็นแผ่นชิ้นเดียว ยกขึ้นลงได้ และสามารถกางออกได้ กระโปรงด้านหน้าสำหรับผมนะครับ อันนี้จะเป็นปัญหานิดหน่อย เพราะตรงกลางเนี่ยมันขยับไม่ได้นะครับ แต่ชิ้นเล็กๆด้านข้างเนี่ยมันสามารถยกขึ้นได้นะครับ แต่ว่ายกขึ้นยากมาก เสี่ยงหักเอาพอสมควรเลย แล้วก็มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะไปเสียดสีกับต้นขาทำให้สีถลอกได้นะครับ เพราะว่ามันแหลมคมพอสมควร ขาสามารถกางออกได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะไม่ติดกระโปรงอะไรเลย ต้นขาเนี่ยหมุนได้ แต่ตัวผมมันแน่นมากเลยนะครับ ต้องหาจุดการหมุนดีๆ ไม่งั้นอาจจะหักขามือได้ การเตะไปด้านหน้า เตะได้สูง โอ้ มีป้าย คิว ซี ติดมาด้วยนะครับ แต่ตัวผมเนี่ย คิว ซี ไม่น่าติดมาเลยครับ หลุดมาเยอะเหลือเกิน การเตะไปด้านหลังก็สามารถทำได้ดีนะครับ การงอเข่าจะทำยากนิดนึง หรือว่าเพราะหุ่นตัวผมเนี่ยมันแน่นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เวลาเรางอเข่าเนี่ย ต้นขาด้านหน้ามันก็จะเลื่อนเปิดออกมา ทำให้เราสามารถเห็นโครงด้านในของตัวหุ่นได้ หลังขาตรงนี้ยกขึ้นลงได้ ด้านข้างของขา ก็สามารถยกขึ้นลงได้นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยอิสระ ชิ้นกลางเนี่ยก็ยังยกขึ้นลงได้เหมือนกัน ปลายขาที่ยาวๆและบางๆตรงนี้แอบขัดใจมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสูงผิดปกติ แล้วก็เสี่ยงหักมาก ถึงแม้เขาจะใช้วัสดุที่มีความนิ่มและสามารถโยกได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็ยังอันตรายและเสี่ยงหักมากอยู่ดี หมุนเท้าทำได้ดีพอสมควรนะครับ แม้ช่วงแรกอาจจะฝืดๆบ้าง แต่หมุนไปสักพักเนี่ยมันก็จะลื่นเป็นปกติ สามารถโยกเอียงซ้ายเอียงขวาได้ และเท้าก็ยังแยกเป็นสองส่วนนะครับ คือด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ยจะสามารถปรับยกขึ้นลงได้ และอีกจุดก็คือการขยับไปทั้งเท้าแบบขึ้นลงเลย ด้านหลังตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่แพ็คหลัง และจะมีที่ปิดให้สองแบบ แบบแรกคือแบบปกติ และแบบที่สองคือเอาไว้สำหรับติดอาวุธ เดี๋ยวนี้เนี่ยงานจีนเขาเริ่มทำที่เก็บมือแบบนี้กันหมดแล้วนะครับ มีมือทั้งหมดหกคู่มาด้วยกัน รวมที่ตัวหุ่นแล้ว อาวุธเนี่ยเรียกว่าให้มาเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูทีละชิ้นกันเลยนะครับ ดาบคู่ทำออกมาได้สวย มีการออกแบบลวดลายตามปลอกดาบ ถือว่าสวยงามนะครับ และตัวดาบก็มีลายข้าวหลามตัด ตามสไตล์ดาบของญี่ปุ่น ด้ามดาบเนี่ยก็ถอดได้ เพื่อให้เราสามารถใส่มือของหุ่นเข้าไปได้นะครับ ส่วนที่สะพายดาบก็มีหลายจุด ให้เราสามารถเลือกการเก็บระยะของดาบได้ แต่ถ้าเราถอดตัวที่สะพายดาบออก มันจะไม่สามารถเสียบกลับเข้าไปตรงไหนก็ได้นะครับ มันจะใส่ได้แค่บางช่วงของปลอกดาบเท่านั้น ดาบแดงอันนี้ตัวดาบจะมีร่องลายเหมือนการแกะสลักตัวดาบมาให้เลยนะครับ และตรงนี้เอาไว้สำหรับติดดาบที่ตัวหุ่น ที่ดาบเนี่ยมีระบบไฟด้วยนะครับ และเป็นไฟสองจังหวะแบบเปิดเลยกับแบบกระพริบช้าๆนะครับ การถอดถ่านให้เราดันตรงดวงไฟออกไปนะครับ จะดันด้านไหนก็ได้ พอหลุดแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดฝาออกได้ จะเห็นระบบไฟอยู่ข้างใน ตรงนี้เนี่ยถ้าของใครแน่น อาจจะต้องลองงัดดูนะครับ ด้ามดาบก็สามารถเปิดออกได้ เพื่อเอาไว้ใส่มือ ดาบใหญ่ฝักดาบมีการลงลวดลายไว้เยอะมากเลย และฝักดาบยังสามารถเปิดออกที่ด้านข้างได้ แบบไล่ขึ้นไป ตัวดาบมีความแหลมคมนะครับ และการออกแบบเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ นอกจากระบบไฟที่ตัวด้ามดาบ การถอดถ่านก็จะทำกับเหมือนดาบสีแดง คือดันออกมาและเปิดฝาเพื่อนำระบบไฟออกมา ด้ามดาบตรงปลายเนี่ยจะดึงออกมาได้ เพื่อที่จะใส่มือเข้าไป และถ้าเก็บดาบลง ตัวฝักดาบเนี่ยมันก็จะหุบกลับเข้าไปด้วยนะครับ หอกมีความยาวกำลังดีไม่ยาวมาก ลูกเล่นก็จะมีแค่ที่ตัวปลายหอก คือมันจะหมุนได้เหมือนสว่าน อันนี้เนี่ยไอเดียดีนะครับ ไม่ค่อยเห็นอาวุธที่ทำแบบนี้ได้เท่าไหร่ ตัวสีดำอันนี้เอาไว้ติดที่ตัวหุ่นเช่นเดียวกัน ตัวพัดเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ยกเว้นตรงปลายของพัดเนี่ยค่อนข้างคมมาก เวลาเล่นหรือจับก็ระวังกันด้วยนะครับ ปืนยังมีการออกแบบลวดลายที่ตัวปืน และที่ติดปืนที่ตัวหุ่นก็ยังมีให้อยู่ ท้ายปืนตรงนี้จะเปิดออกได้ แล้วเราจะพบกระสุนหนึ่งนัดอยู่ด้านใน ก็ไม่รู้เขาให้มาทำไมนะครับ แต่ก็ให้มาแล้ว ตรงนี้จะดึงออกได้ เพื่อให้เราใส่มือเข้าไป จุดบกพร่องใหญ่ของหุ่นตัวนี้เนี่ยคือฐานนะครับ ฐานมันล็อกไม่ค่อยอยู่ ตัวกิ๊บล็อกเนี่ยแบบนี้มันทำให้แน่นได้นะครับ เหมือนฐานของมอเตอร์นิวเคลียร์ แต่อันนี้เนี่ยมันไม่แน่นเลย แล้วก็ก๊อกแก๊กมาก ด้านบนของฐานสามารถเปิดออกได้ ไว้เก็บฐานเก็บพวกตัวติดดาบ ไอเดียดีเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะทำฐานให้มันแน่นๆหน่อย และตรงกลางก็จะมีที่ปิดสองแบบ แบบปิดปกติกับปิดแล้วจะสามารถใส่เสาค้ำได้ ตัวล็อกเนี่ยอันนี้ก็มีปัญหาในการใส่นะครับ เพราะว่าใส่แล้วเนี่ยแล้วหลุดตลอดเวลาไม่มีความแน่นเลย ใส่แล้วก็หลุดตลอดค่อนข้างใส่ยากเลยนะครับ การที่จะให้มันอยู่เนี่ย การใส่เสาค้ำกับหุ่นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องดึงตรงนี้ออกมาก่อน เพื่อเปิดช่องนะครับ และวิธีการใส่เสาค้ำนะครับ ค่อนข้างยากเลย เพราะว่าเราต้องมาดูที่ใต้ตัวหุ่นนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบๆแบบนี้นะครับ แต่เวลาเราขยับจัดท่าหุ่นจากที่อื่นมาเนี่ย แล้วเราจะจับใส่ขึ้นเสานะครับ ขาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะยื่นออกมา มันเหมือนจะเลื่อนลงมานะครับ ถ้าเกิดเลื่อนแบบนี้เราจะไม่สามารถใส่เสาค้ำได้นะครับ เพราะมันจะติด เราจะต้องเลื่อนกลับไปที่เดิมเพื่อให้มันเสมอกันนะครับ กับขาทั้งสองข้าง แล้วเราก็จะสามารถใส่เสาค้ำได้แล้ว ใส่เสาค้ำเนี่ยใส่ให้ดีนะครับ ใส่ผิดด้านนะหุ่นร่วงได้เลย เพราะว่าด้วยความที่ตัวหุ่นเนี่ย ถ้าเราติดปีกอะไรด้วยเนี่ยน้ำหนักมันเยอะนะครับ และถ้าเราใส่เสาค้ำไม่ดี หรือล็อกตัวฐานไม่ดีนะครับ มีความเสี่ยงสูงมากเลยที่หุ่นจะร่วงลงมาได้ ยังไงตรงนี้ระวังกันด้วยนะครับ แพ็คหลังชิ้นนี้นะครับ จะเอาไว้ติดปีก ปีกเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นแรกเราจะใส่ชิ้นนี้เข้าไปก่อน เพื่อติดปีก เราจะมีตัวเชื่อมอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เพื่อติดปีกชั้นที่สอง ตัวปีกนะครับ ยังกางออกมาได้ในบางจุด เป็นการเพิ่มลูกเล่น และความสวยงามได้ดีนะครับ ถึงตัวแพ็คหลังเนี่ยจะแบกน้ำหนักปีกไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่ก็ยังพออยู่ได้นะครับ คือมันจะมีบางจุดที่มันหลวมอยู่ เมื่อนำปีกไปติดที่หุ่นก็ยังสามารถยืนได้ปกติ แต่อาจจะต้องหา balance ให้ดีๆหน่อยนะครับ เพราะปีกค่อนข้างหนัก หุ่นจะแบกน้ำหนักไม่ค่อยอยู่ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับหุ่นค่ายใหม่อย่าง Hotgeneral ก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องปรับปรุงอีกเยอะพอสมควรเลยในเรื่องของการ คิว ซี การออกแบบหุ่นเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีแล้วนะครับ การลงสีเนี่ยก็ยังถือว่าโอเค ไม่มีถลอกนะครับตัวของผม จุดขยับเนี่ยก็ไม่แน่นจนเกินไป การดีไซน์หุ่นอะไรก็ทำได้ดีนะครับ ถ้าเทียบคุณภาพงานหนึ่งต่อร้อยกับค่ายอื่นๆ อย่างโมโชหรือคางดาวนะครับ หรือเอาง่ายๆเลย ผมเทียบกับคางดาว เพราะว่าคางดาวเนี่ยเขาก็ยังเก็บงานไม่ละเอียดเท่าไหร่ แต่ระหว่าง Hotgeneral กับคางดาวเนี่ย คุณภาพผมว่าก็ยังห่างกับคางดาวกันเยอะอยู่นะครับ เรื่องฐานก็ต้องนำไปปรับปรุง ถ้าจะทำตัวใหม่เนี่ย ฐานมันต้องแน่นกว่านี้นะครับ แต่การออกแบบลูกเล่นของฐานเนี่ย ผมถือว่าไอเดียดีนะครับ มีช่องเก็บของด้วย สำหรับใครนะครับที่สนใจหุ่นตัวนี้ก็ลองหาซื้อกันได้นะครับ ราคาพันกลางๆนะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าเขาจะปล่อยหุ่นตัวใหม่ไหมกับค่ายนี้ แล้วเขาจะแก้ปัญหาอื่นๆได้ไหม แล้วก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามาชมด้วยนะครับ